วันนี้มาทำงานนะคะทุกคน มานั่งอยู่ที่ออฟฟิศนี่แหละ ทุกคนเชื่อไหมคะว่าณเวลาเนี้ย ตอนเนี้ยบ่าย 3เองนะ บ่าย 3เองมันมืดมาก ดูข้างนอกสิคะ มันจะมืดแล้วอะ นี่แค่บ่าย 3เองนะทุกคน เดี๋ยวฟ้าใหม่จะลงไปซื้ออะไรกินซะหน่อยเนาะ มาดูกันว่าฟ้าใหม่จะไปซื้ออะไร จะเข้าไปในลิฟต์ โอเค ตรงนี้ นี่นะคะ คือจริงๆนะคะทุกคน ปกติเนี่ยฟ้าใหม่จะไม่ค่อยมานั่งทำงานที่ออฟฟิศนะคะ ฟ้าใหม่ก็จะทำงานอยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่คิดว่าช่วงเนี้ยคือแบบฟ้าใหม่ว่ามาทำงานที่ออฟฟิศดีกว่า เพราะมันจะทำให้งานของเรามันเสร็จไปได้ด้วยเร็วอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่รู้ว่าตัดสินใจถูกหรือเปล่านะ เพราะว่าโทรศัพท์เสียงดังมากค่ะทุกคน ทุกคน ทุกคน ฝนตกนะคะ ฟ้าใหม่ก็เลยไม่มีร่มค่ะทุกคน จะต้องไปซื้อร่มก่อนนะคะ ก็เลยเข้าไปซื้อร่ม ร่มคันหนึ่งประมาณ 5 ยูโร 59 มั้ง เนี่ยค่ะ เล็กๆ ที่สามารถเข้าได้แค่คนเดียว เดี๋ยวฟ้าใหม่จะไปที่ร้านเบเกอรี่นะคะ ไปซื้อขนมปัง อันนี้ก็คือจะเป็นสภาพของในเมือง แต่ที่เนี่ยคนที่ออสเตรียเขาจะไม่ให้ถ่ายรูปกับคนอื่นนะคะ เนี่ยเวลามาจะเข้าไปนะคะ นี่นะคะ ซื้อเสร็จแล้วนะคะทุกคน ก็ไม่กล้าถ่ายข้างในนะคะ เพราะว่าฟ้าใหม่ไปแค่คนเดียว เพราะคนที่เนี่ยเขาไม่ชอบ คือจริงๆอะตามกฎหมายของเขาอะไม่อนุญาตให้เราถ่ายติดรูปใบหน้าของพวกเขาอย่างนี้นะคะ ใหม่ก็ไม่ค่อยกล้าถ่ายเท่าไหร่ เพราะไปแค่คนเดียว เดี๋ยววันหลังถ้าไปหลายคนเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะทุกคน นี่ก็เลยเข้าไปเอามาแล้ว แล้วก็ได้มา2ถุงนะคะ ของแฟนกับของลูกสาวของเขานะคะ เดี๋ยวตอนนี้ฟ้าใหม่จะไปซื้อแซลมอนลมควันนะคะ นี่ก็คือระหว่างทาง โอ้ยทุกคน <laughs> ฝนตกอะ อันนี้ร้านพิซซ่า ร้านสีเหลืองๆนี่นะ ร้านที่ฟ้าใหม่ชอบมากิน มันจะอยู่ข้างๆบริษัทเนี่ยค่ะทุกคน แล้วตอนนี้ฝนตกทั้งวันทั้งคืนเลย โอ้โห จะตกอะไรนักหนาก็ไม่รู้ แต่ว่ายังไงก็บรรยากาศของในเมืองมันก็ยังดีอยู่นะคะทุกคน คนก็เดินไปเดินมา แต่ฟ้าใหม่พยายามจะถ่ายไม่ให้ติดหน้าคนนะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปตรงนี้ก่อน นี่ค่ะทุกคนที่เข้าไปซื้อร้านนี้นะ ที่ข้างหลังนี่นะ <laughs> จริงๆมันไม่มีอะไรหรอกนะทุกคน แต่อยากจะให้ทุกคนเห็นอะว่าในชีวิตของการใช้ในช่วงเวลาที่หน้าหนาวนี่แหละ ซึ่งเป็นที่เนี่ยมันจะเป็นหน้าหนาวกับหน้าฝนด้วยกันเนาะ เขาใช้ชีวิตกันยังไงนะคะทุกคน แล้วเมื่อกี้ฟ้าใหม่เจอ ตอนที่ฟ้าใหม่มาฟ้าใหม่เจอคนขอเงินนะคะทุกคน เขานั่งอยู่ตรงนั้น ฟ้าใหม่คิดว่าฟ้าใหม่จะเอาเงินให้เขา แต่ไม่รู้ว่าเหลือหรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อน อึ๊บ แป๊บนึง ยังเหลืออยู่ไหม โอ้ เหลืออยู่นะคะทุกคน2 ยูโร แล้วฟ้าใหม่จะเอาเงินให้เขา
Hallo. Dankeschön.
Bitte schön. นี่คือ แต่มันไม่ใช่คนที่นี่นะคะทุกคน เป็นคนขอทานแต่ว่าเขาไม่ใช่คนออสเตรียนะคะ เขาเป็นคนขอทานที่มาจาก ประเทศในสหภาพยุโรปนั่นแหละค่ะ พวกโรมาเนียหรือว่าอะไรพวกนี้นะคะ ก็จะชอบมานั่งขอทานอยู่แบบนี้นะคะ แต่ตอนนี้ฟ้าใหม่จะขึ้นไปในออฟฟิศแล้วนะคะ นี่ ตอนนี้ไม่มีคนแล้ว นี่ค่ะ เนี่ย ข้างล่างของออฟฟิศนี่ใช่ไหมคะทุกคน มันจะมี ร้านขายของเป็น DM นะคะ เนี่ยค่ะ ก็เลย จะต้องเดินผ่านแบบนี้แหละ ก็ขึ้นไปข้างบนกด1โอเค แล้วเข้ามาในลิฟต์อีกครั้งหนึ่งเนี่ยค่ะ เป็นร้าน DM นะคะ มันจะเป็นข้างล่างของออฟฟิศแล้วออฟฟิศก็จะอยู่ข้างบนเนาะ เดี๋ยวฟ้าใหม่จะซื้อ นี่แหละค่ะทุกคน อยากจะให้ทุกคนเห็นว่าข้างนอกมันเป็นยังไงบ้างเนาะ แบบบางครั้งอ่ะ หลายคนอาจจะคิดว่าชีวิตที่อยู่ในต่างประเทศเนี่ย มันดีมากอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วอ่ะ มันหนาวมากนะทุกคน แล้วลองคิดดูว่าถ้าคนที่จะต้องไปทำงานแบบนั่งรถเมล์หรือว่านั่งรถบัสอะไรอย่างงี้ไปอ่ะ ที่เขาไม่มีอะไรเป็นของตัวเองนะ มันหนาวมากเลยนะ ต้องไปนั่งรอรถอะไรอย่างเงี้ย นะเดี๋ยวพวกมันจะเข้าไปใน เดี๋ยวขอปิดร่มก่อน เข้ามาแล้ว แล้วก็เอาร่มมาตรงนี้ ต้องเอาร่มแขวนก่อน โอ้ มันจะทำให้เสื้อของเราเปียก นี่ อย่าลืมร่มนะ เตือนด้วยนะทุกคนว่ากลับไปอย่าลืมร่มนะ นี่ค่ะ นี่คือบริษัท ที่เข้ามาทำงานอยู่นะ พูดเสียงดังไม่ได้นะ โอเค ไปก่อน
Okay. Aber es ist ein Schild drauf, ja? Für
ทุกคนอยากรู้ไหมว่าฟ้าใหม่ไปซื้ออะไรมา
Job. Ja.
นี่คือสิ่งที่ฟ้าใหม่ไปซื้อมานะคะ กับอันนี้ เราจะกิน
Hallo.
Hallo.
รอ
Hallo. Zum Rechtsanwalt telefoniert.
Mhm.
ปลาแซลมอน รมควัน
Ich muss Xing abmelden.
แล้วก็ อันนี้เป็น
Hm?
Xing muss ich abmelden.
Dieses Xing?
ขนมปัง ได้แค่นี้ทุกคน
Nee, vielleicht sind's die Araber oder so.
หาข้าวไม่เจอ ฝนตกไปนู่น
Ja, aber deswegen habe ich ein Schild, dass sie am Arsch leckt. Ja, dann schrieb es mehr als 10 Jahre, dass sie nicht da ist, dann meinte ich.
อร่อย
Das kann's ja gar nicht sein.
Aber weil es nicht klingt, weil es genau wissen, dass es
ไปก่อน นะมีคนเข้ามาเดี๋ยวเขาจะคุยกัน
Ja.
Hast du das mitbekommen? Das ist schon. Der Matthias gesagt. Der Hotel hat ein Hotel angebucht mit Vertrag und allem drum und dran.
คน วันนี้เอา ทุกอย่างไว้ที่นี่ก่อนแล้วก็พรุ่งนี้ค่อยมาใหม่
Dann haben sie 300.000 im Voraus bezahlt.
Ja.
Für 700 Leute für dieses Fest von der Sabine, weißt du, für
อื
Okay.
ม
Jahresauftakt oder sowas, wo halt
ใช้อันนี้ดีมาก
700 Mädels eingeladen sind, oder?
นี่ เห็นไหม
Okay.
เนี่ยดี มาก
Jetzt haben die aber nur für 100 Leute Platz,
เนี่ยทุกคน
für 600 Leute Platz.
Okay.
Also ja, nur 600 Mädels.
Ja.
Die Sabine will aber mit 700 Mädels feiern.
Okay.
Und jetzt haben sie da ein bisschen Stress mit dem Hotel. Da geht schon um andere Summen bei der Sabine. Die sieht's aus.